สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Forever นะครับ วันนี้เราจะมาดู Product ของ Bendix กันนะครับ ว่า Bendix เนี่ยมี Product ใหม่สำหรับสายกระบะ สาย 4 wheel สายลุยกันนะครับ ว่ามันคือ Product อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับผม อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างกล่องใหญ่ขนาดนี้นะฮะกล่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่จริงๆนะครับ เปิดมาแล้วก็จะมาเจอกล่องสีน้ำเงินที่เป็นโลโก้ Bendix นะครับเป็นสีเดียวกับโลโก้ Bendix นะครับ นี่ครับโอ้โหของค่อนข้างจะ ในนี้ของค่อนข้างจะใหญ่เยอะมาก เดี๋ยวจะมาดูกันในนี้ครับ ขออนุญาตเดี๋ยวต้องเรียกพนักงานเรามาช่วยกันเอาออกมาก่อนนะครับ เพราะกล่องค่อนข้างจะใหญ่มากจริงๆครับ เราแกะ inbox ออกมาแล้วครับ เรามาดูของในกล่องก่อนดีกว่าครับว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากหลักๆก่อนเลยนะครับ เป็นผ้าเบรกนะครับผ้าเบรก Bendix Ultimate นะฮะ Ultimate คือจะเป็นเกรดตัวท็อปของ Bendix นะฮะ ซึ่งเราใช้ในการแข่งขันนะฮะ ทีมแข่งของ Forever ใช้ Bendix Ultimate ในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 600 องศาได้อย่างสบายๆนะครับเนี่ยครับ เป็นผ้านิ่มแต่ที่เบรกดีไม่กินจานนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูจานเบรก high carbon นะฮะของ Bendix นะฮะอันนี้ทำมาใส่กระบะนะครับ ดูนะฮะจะมีลวดลายมี เนี่ยเหมือนจานซิ่งเลยนี่สวยงามมากนะครับ เป็นจานสวยงามมาก นี่นะครับ เป็น high carbon เป็นเกรดที่มีคาร์บอนส่วนผสมของคาร์บอนเยอะ กว่าจานเบรกทั่วไปทำให้ทนต่อการเบรกหนักๆเบรกแรงๆหรือจะไปซิ่งกันที่ไหนยังไงนะครับ จานเบรกอันนี้ทนมากกว่าจานเบรกปกติถึงหลายเท่ามากนะฮะทำที่ Bendix เคลมมานะครับและทั้งหมดนี้ผลิตมาจากออสเตรเลียนะครับ ไม่ได้ทำในบ้านเรานะฮะออสเตรเลียทั้งหมดเลยนะครับ เป็นชุด kit ที่ทางออสเตรเลียเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็ ประชาชนเขาชื่นชอบเจ้าของลูกค้าชอบขายดีมาก สายถักเบรกหน้าหลัง หน้าหลังเลยนะครับ เน้นว่าหน้าหลังนะครับ มาในเซ็ตให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ เป็นสายถักเพื่อที่เวลาเราเบรกนะฮะ สายอ่อนธรรมดามันจะมีความยืดหยุ่นมันทำให้โป่งนะฮะทำให้เบรกไม่กระชับ เลยต้องใส่สายถักเบรกเข้าไปนะครับ มันจะได้กระชับมากขึ้น น้ำมันเบรก Bendix DOT 4นะครับเป็น DOT 4ที่เป็นจุดเดือดสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ดีเบรกหนักเบรกแรงเบรกต่อเนื่องระยะทางไกลๆทน แน่นอน อันที่2นะครับนี่ครับ cleaner เป็น cleaner สำหรับล้างฝุ่นเบรกผ้าเบรกจานเบรกคราบเบรกทั้งหมดนะฮะ ซึ่งของ Bendix ค่อนข้างจะใช้ดีล้างสะอาด ระเหยง่ายไม่ต้องทำความสะอาดอะไรฉีดอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวสกปรกออกมาและแห้งเองด้วย ตัวต่อมาเป็นจาระบีซึ่งหลายคนค่อนข้างจะใช้จาระบีธรรมดาแต่ของ Bendix เนี่ยเป็นจาระบีเบรกสีฟ้านะครับจะเป็นเนื้อสีฟ้าที่ทนอุณหภูมิสูงกว่าจาระบีทั่วไปเหมาะแก่งานเบรกโดยเฉพาะนะฮะซึ่งมันมาในเซ็ตอยู่แล้วนะครับซึ่งค่อนข้างจะครบซื้อกล่องเดียวไปคุ้มครบจบเลยทีเดียว แล้วได้กล่องด้วยนะครับกล่องเนี่ยค่อนข้างจะ ทนแล้วก็มีที่เปิดขวดนะครับสำหรับสายลุยคุณซื้อเซตนี้ไปแล้วจบแล้วติดตั้งในรถแล้วกล่องนี้ เอาไปแช่เบียร์แช่น้ำสายลุยสายกระบะเข้าตั้งแคมป์ เอาไปได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นกล่องที่เก็บความเย็นนะฮะมีตัวระบายน้ำมาให้ด้วยสำหรับใส่เข้าไปในกล่องนะฮะใช้ประโยชน์ได้ไปอีกนะฮะ คุ้มมากนะครับสำหรับรถกระบะนะครับ 4 wheel ธรรมดา Bendix มีพร้อมติดตั้งได้เลยเป็นชุด kit ที่ติดตั้งถอดของเก่าของใหม่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรแม้แต่อย่างเดียวนะครับติดตั้งได้ทันทีเลยนะครับสะดวกรวดเร็วและง่ายส่วนใหญ่ผมจะเรียกชุดแบบนี้ว่าชุดไม่คิดนะครับคือไม่ต้องคิดอะไรเลยซื้อปุ๊บใส่ปั๊บจบเลยทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ unbox มาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจติดตามสามารถสอบถามมาในเพจ Bendix หรือเพจของ Forever ได้นะครับว่ารถรุ่นนี้ราคาเท่านี้มีหรือเปล่าราคาเท่าไหร่มีของไหม ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเรายินดีตอบกลับไปทีมงานเราตอบกลับไปทันทีเลยนะครับว่ามีของไม่มีของไงนะครับ ยังไงก็ฝาก unbox สำหรับ 4 Wheel Ultimate Upgrade Kit ของ Bendix ไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจเนี่ยครับจัดเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสายซิ่งสายเพราะกระบะเราเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะแรงแรงทุกคันนะฮะแรงม้าเยอะกระบะไทยนี่แทบจะแรงที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับและยังไงเดี๋ยวมาเจอผลิตภัณฑ์ของ Bendix ใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ